TOYOTA YARIS 1.2 ตัว E ปี 2015 มาพร้อมกับชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน ผ่อนแค่เพียง 5,615 บาทเดี๋ยวสายลมพาชมคันนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับสอสายลมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์สำนักงานใหญ่นะคะ วันนี้สายลมนำเจ้าคันนี้มาฝากค่ะ TOYOTA YARIS 1.2 ตัว E ปี 2015 เจนนี้โฉมนี้สีนี้ ท่านผู้ชมค่ะนานๆจะเข้ามา พอรถเข้ามาปุ๊บสายลมก็มารีวิวให้ชมกันเลยค่ะว่าคันนี้จะสวยและแจ่มแค่ไหนนะคะท่านผู้ชมก่อนอื่นนะคะ คันนี้พิเศษเลยคือ1สเกิร์ตรอบคันเนี่ยสวยมากนะคะ นอกจากสีเทาหายากแล้วสเกิร์ตมาพร้อมกันแบบรอบคันเลยเห็นไหมคะท่านผู้ชม เห็นไหมคะห้องเครื่องคันนี้แจ่มมากค่ะท่านผู้ชม ปี 2015 ก็จริงแต่ว่าห้องเครื่องนี่แจ่มมากนะคะ สีก็สีเดิมๆที่เห็นเงาวับนี่ก็คือขัดเคลือบแก้วขัดเงามาค่ะนะคะ4สูบ 1,197 ซีซีนะคะ 86 แรงม้า เอาเดิมความเดิมก่อนเห็นไหมคะ เดิมค่ะเดิมนะคะท่านผู้ชม ให้ท่านผู้ชมดูชัดๆเลยเห็นไหมคะ ดูแบบช้าๆเพราะว่าบางรีวิวท่านผู้ชมบอกว่าอ้าวเร็วไปขอดูเพิ่มเติมได้นะคะ ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะคะดูนี่ ฝากระโปรงนะคะ ให้ท่านผู้ชมดู นะคะท่านผู้ชมเดิมมากนะคะ ถ้าโฉมนี้มาเจนนี้มาปุ๊บเนี่ยหายากจริงๆค่ะท่านผู้ชม มารุ่นไหนคันไหนออกทุกคันทุกรุ่นทุกสีเลยนะคะโฉมนี้ โอเคนะคะ ที่สำคัญเลยท่านผู้ชมแจ่มมากแจ๋วมากคันนี้ภายในนะคะ ภายในคันนี้ไม่ช้ำเลยเอาก่อนจะดูภายในดูล้อแม็กก่อน นะคะ ยางก็ใช้ได้อีกนานๆเนี่ยค่ะท่านผู้ชม เก๋มากนะคะสเกิร์ตเขาทำได้ดีมากนะคะ ท่านผู้ชม ดูภายในนะคะท่านผู้ชม เห็นไหมคะ ภายใน นะคะ เบาะผ้าสีดำ เดินด้ายสีส้มเห็นไหมคะเพราะว่าข้างในเนี่ยมันเป็นเดินด้ายเป็นนี่เห็นไหมคะ สวยมากนี่ค่ะท่านผู้ชมนี่ ข้างในนะคะ สำเนาเล่มนี่ภาษีต่อให้เรียบร้อยปี 65ค่ะท่านผู้ชม ภาษีหมดวันที่ 23 มกราคม 2565 นะคะ พุทธศักราช 2565 เนี่ย ดูเลย ครบคันค่ะท่านผู้ชม ต่อไว้ให้เรียบร้อยครบมากนะคะ โอเค แจ่มมากเลย ไม่น่าเชื่อว่ารถปี 2015 ดูสดมากนะคะ บ่งบอกว่าเจ้าของเดิมรักษาดีมากนะคะ เดี๋ยวชมเบาะด้านหลังท่านผู้ชมดูค่ะ กว้างเห็นไหมคะ เนี่ยตรงเนี้ย เวลาเรานั่งอย่างเงี้ยค่ะท่านผู้ชมสมมุติว่าไซส์จะ น้ำหนักจะเยอะกว่าสายลมหน่อยอย่างเงี้ยค่ะเห็นไหมมันก็นั่งได้สบายนะคะมันกว้างนี่ขนาดว่าเบาะนี่ชิดมาข้างหลังแล้วนะคะมันกว้างเห็นไหมคะตรงฝ้าเพดานตรงนี้ก็สูงเห็นไหม พอดีเลยเห็นไหมคะเหลือเยอะเลย นะคะตรงนี้ก็พับได้เหมือนเดิมซูมเข้ามาให้หน่อย ท่านผู้ชมถามว่าพอพับได้รุ่นนี้มันพับได้อยู่แล้วค่ะท่านผู้ชม60 40เห็นไหมคะ พับได้เนาะโอเค นะคะเข้าง่ายออกง่ายสะดวกสบายนะคะท่านผู้ชม เกิดเขานะคะ สวยท่านผู้ชม นะ โอเคตรงนี้เห็นไหมคะเก๋มาก ตัว E นะคะนี่ ทำได้สวยมากค่ะสเกิร์ตเขา สวยมากนะคะ เปิดด้านหลังท่านผู้ชม นะคะนอกจากมีรอง2ชั้นเห็นไหมคะ พลาสติกตรงนี้นะคะนี่ ไม้อัดด้วยนะคะอุปกรณ์ครบยางอะไหล่ครบเนี่ยค่ะตรงนี้ใส่อุปกรณ์ครบคันเลยนะคะท่านผู้ชม เดิมจริงๆคันนี้ท่านผู้ชมขาราคาไม่แพงด้วยนะคะเห็นไหมเดิมมากเลย โอเคนะคะท่านผู้ชมเนี่ยถ่ายด้านข้างให้ท่านผู้ชมดูค่ะ เห็นไหมสวยมากนะคะเงาวับจับใจทำไมถึงว่าเงาเห็นไหมคะจะเห็น หุ่นสายลมอยู่ในนี้แล้วก็น้องคนที่ถ่ายไหมคะว่ามันเงาจริงๆเพราะเราขาดเคลือบแก้วแล้วนะคะที่ฉายาว่าเงาวับจับใจนะคะคันนี้เองอ้าว ท่านผู้ชมดู อ่ะปี 2015 นะคะเลขไมล์ 88,475 กิโลท่านผู้ชมถามว่าน้อยมากน้อยจริงๆนะคะเห็นไหมคะ สตาร์ทฟังเสียง ท่านผู้ชม แอร์ดังฟังชัด แต่ก็ดังนะคะ โอเค ผู้ชมค่ะนี่หัวเกียร์ซูมมาหน่อยลูกค้าชอบถามเรื่องหัวเกียร์เนี่ยค่ะหัวเกียร์เดิมๆเลยเห็นไหมคะไม่มีรอยไม่มีตำหนิเลยท่านผู้ชม นะคะเดิมมาก นะ ท่านผู้ชม นะ เห็นไหมคะท่านผู้ชมโอเคเลยโอเค ชาร์จติดทุกดอกทุกดวงเห็นไหมคะ เราพร้อมบิ้วส่งงานให้ลูกค้าเรียบร้อยไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะคะท่านผู้ชมเสียงก็เงียบมากนะคะ โอเคอ่ะ บอกแล้วว่าเมื่อไหร่สอสายลมจะบอกราคาสักทีนะคะราคาเรามาคุยเรื่องราคากันนะคะด้านข้างสวยมากท่านผู้ชมค่ะ TOYOTA YARIS 1.2 ตัว E ปี 2015 ราคาอยู่ที่ 339,000 บาทเท่านั้นค่ะท่านผู้ชมฟังไม่ผิดนะคะ สวยๆ แบบนี้ไม่น้อยอย่างนี้สีหายากนะคะ รุ่นนี้เจนนี้ 339,000 บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็ผ่อนเพียง 5,615 บาทเท่านั้น ท่านผู้ชมสนใจโทรมาที่เบอร์ 061-958-1819 061-958-1819 สายลมอยู่ทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์นะคะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ